ในกลุ่มด้านหน้านั้นจะเป็นรถแข่งในรุ่นของสยามกรุ๊ป A ที่มีความเร็วแล้วก็ความแรงเยอะกว่าครับ กลุ่มด้านหลังจะเป็นรุ่นของสยามพันห้า ระหว่างสองกลุ่มนี้ครับจะเว้น grid start ทั้งหมดสี่ grid ด้วยกันครับเพื่อเป็นการแบ่งรุ่นการแข่งขันให้ชัดเจน ไฟแดงจะติดขึ้นมาทีละคู่ครับจนครบห้าคู่แล้วห้าคู่นี้ดับลงเมื่อไหร่นั่นคือการสตาร์ทได้เมื่อนั้นครับ ติดขึ้นมาสามแล้วครับ ดับครับแม่ไฟไวมากครับต้อง response ให้ไวด้านหลังมีออกช้าเหมือนกันครับพยายามโบกหาช่องทางขึ้นมาอยู่ ต้องดูครับแม่ออกสตาร์ทได้ดีนั้นน่าจะเป็นโน้ตไว้ครับแล้วขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่งครับโน้ตไว้อันดับสองเป็นหทัยชัยวันด้านหลังที่ตามมานั้นจะเป็นโอ้สีดำขึ้นมานั้นเป็นพันธพัฒน์พันทรัพย์ครับ แล้วลึกขึ้นมาเป็นโอมสงขลาครับโอ้แล้วพันธพัฒน์เลี้ยวไม่ได้
โอ้โห โอมแทงในเข้ามาตรงนี้ปนพันธ์ทรัพย์บอกโอ้ยังไม่เลี้ยวก็ได้
โอ้โห โอ้โอม ได้ได้แรงอกจริงๆครับโอมสงขลาครับพันธพัฒน์บอกผมขอแทงคืนหนึ่งทีครับ
เปิดทางให้ นานนะครับโดนแล้ว
ไล่แล้วครับแซงคืนหน้าปากทางออกสนามตินครับ นะตอนนี้สาชัยลึกกว่าครับ ลึกกว่าบางไว้ครับโอมตามมาด้านหลังกับคันสีขาวแดง
โอ้สาชัย วันนี้ฮอตฮะ
สาชัยบังครับ อืม reaction ไวจริงๆครับเห็นเขาโยกปุ๊บบังทันทีครับ
<laughs> นะ เออ ไม่ใช่ง่ายนะครับในการที่จะนำแบบนี้แล้วก็ต้องบังคันหลังด้วย
นี่ ดูครับถ้าเป็น onboard ในรถจะเห็นนะครับสาชัยเล็งขวาตลอดแล้วตอนนี้พนพัฒน์ขึ้นมาขี่หัวแล้วแต่ยังเป็นลายของสาชัยอยู่ครับ เลี้ยวได้ก่อนแล้วโอมแทงในครับ
โอ้ยนี่ครับ โอมเข้ามาตรงนี้แม่แต่โค้งต่อไปเป็นโค้งขวาครับ
นี่ครับขยับหลบกันไปหลบกันมาแล้วก็มีโดนกันนิดๆหน่อยๆ
ครับแต่ตอนนี้ครับพนพันธ์ทรัพย์พยายามที่จะเร่งขึ้นมาแซงก่อนชิเคนตรงนี้ได้หรือเปล่าโอ้ยังไม่พ้นดีนะ สาชัยต้องยกครับ นี่ครับโอ้เรียงแถวกันเข้ามา
โอ้ กวนนี้ขับสวนและแทงลึกขึ้นมาอีกหนึ่งคันครับโมตี้หยาง
โอ้โมตุหยางแซงโอมขึ้นมาครับตรงนี้
ใช่ไหม ไม่ใช่โมตี้หยางเดี๋ยวก่อนนะคันขาวนะ
ใช่ใช่ใช่
โมนะ
ครับ
โอเค เอาแล้วแผ่วลงไปนั่นเป็นโอมสงขลาครับ
ต้อง โอ้ยเด็กชายโอมทำไมรถแผ่วลงไปครับเกิดอะไรขึ้น
แล้วแทงในขึ้นมาครับขึ้นไปแล้วครับพันธพัฒน์พันทรัพย์ขึ้นมาเป็นอันดับที่สอง
โอ้พนพันธ์ทรัพย์ตอนนี้มีจุดหมายคันต่อไปแล้วคือกิติรัตน์ที่นำอยู่ที่หนึ่งตอนนี้ครับ พนพันธ์ทรัพย์ครับคันนำสีดำตรงนี้อยู่ระดับสองครับแต่ว่าพยายามที่จะไล่อันดับหนึ่งอยู่
โมตี้หยางเลือกในสุดครับแล้วจะทะลุมาถึงหทัยเลยโอ้โห
โอ้โห อะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวก่อนแล้วหทัยลดลงมาก็สาชัยก็อาศัยจังหวะแทงในขึ้นไปด้วยครับ
โอ้วันนี้โมติหยางฮอตครับกับการขับขี่แบบนี้นี่
โอ้ โห เมื่อกี้ที่ผมนึกว่าเป็นกามิกาเซ่มาแล้วนะ
โอ้โหเขาเรียกว่าเร่งเต็มไม่มียกแล้วก็เบรกลึกครับสามารถแซงมาได้สองตำแหน่ง
โอ้ กัน กันหายใจฮึบเดียวครับ
<laughs> ครับตำแหน่ง
เอาแล้วพี่ออฟหทัยรถมีปัญหาครับชนันชิชาแซงขึ้นมาครับ แล้วก็แซงโอมธนเทพขึ้นมาด้วย
โอ้พี่ออฟครับเสียดายครับออกหนึ่งครับตอนนี้รถแผ่วลงไปแล้ว
ในขณะที่คันนี้ครับสามสิบเก้าครับธีรพันธ์พรหมขำครับ อยู่ในอันดับที่สองของสยามพันห้าครับในคลาสอเมเจอร์
หมายเลขสามสิบเก้า
นี่ครับ ในขณะที่ชนันชิชาครับไล่แซงขึ้นมาถึงสาชัยเลยครับแล้วโอมเหมือนมีเฮือกสองครับกำลังจะกลับขึ้นมาใหม่หรือเปล่า
ก็ดีขึ้นครับจากที่แผ่วลงไปสำหรับโอมครับ เอาแล้วเหมอ
เอาแล้วครับพันธพัฒน์พันทรัพย์
หัวเหมอแล้วครับพนภัสพันทรัพย์ตอนนี้อยู่ขวาครับในโค้งขวาข้างหน้านี้ได้ตำแหน่งแน่นอนครับขึ้นมาอยู่อันดับที่หนึ่งแล้ว
ผ่านไปครึ่งทางการแข่งขันครับตอนนี้ขึ้นมาเป็นผู้นำได้แล้วโอมครับเฮือกสองกลับมาครับแซงกิกสาชัยขึ้นมา หมายเลขเก้าครับวสิทธิพงศ์ครับ โอ้วสิทธิพงศ์เสียบขึ้นมาแซงธีรพันธ์พรหมขำครับสวยเลยทีเดียว ผู้นำครับ
เกิดอะไรขึ้น
พันธพัฒน์พันทรัพย์ครับ
ทั้งคู่เลย
อ้าว อาซี่
เอ้ย
โอ้อาซี่ก็รถมีปัญหาครับแล้วพันธพัฒน์พันทรัพย์ก็จอดอยู่ในสนามกีฬาครับเอาแล้วมีธงเหลืองตรงนี้ เอ็ม พี ห้า ครับทะลุหรือเปล่า
เกิดอะไรขึ้นบ้างงงไปหมดแล้ว
รถใครครับน่ะ
ซีมาก็เป็นโคจิ
โคจิมุโตะ
โคจิมูโตะครับ
มีควันครับมีควัน
เกิดอะไรกันขึ้นแต่ละคัน หมายเลขสิบเก้าครับกิติรัตน์เอาอันดับหนึ่งขึ้นมา อีกหนึ่งครั้งครับตามมาด้วยโมติหยางครับขึ้นมาอยู่อันดับที่สอง
ในขณะที่คันนี้ครับอาซี่อิราวดีครับก็มีปัญหาเหมือนกันครับกำลังนำรถกลับเข้าผิด
ชนันชิชชาครับนักแข่งสาวของเราตอนนี้ขึ้นมาอยู่อันดับที่สามแล้ว
อรุณพงศ์ครับกำลังหนีเอปริวัติแล้วเอปริวัติหลบมาเจอติดหไทย อาจารย์หลบหน่อย
อาจารย์หลบแล้ว
โอเคอาจารย์หลบแล้วผมไปต่อครับอาจารย์
อรุณพงษ์นี่ขับรถไปยิ้มไป
แล้ว แหมปิดไม่ทันครับทันหรือเปล่าโอ้เกือบไม่ทันครับอรุณพงศ์ช้าไปนิดเดียวเองครับแล้วกระดอนอย่างนี้ที่เผาขาดหรือเปล่าเผาขาดหรือเปล่าเอปริวัติยังไงมาได้ครับเมื่อกี้เกียร์ไม่เข้าครับมันกระดอนครับ
โอ้โห ออก โอ้ตรงนี้ครับเพื่อเอาสปีด
แล้วซ้อนใน
นี่ครับออกทางตรงเห็น
ตรงนี้จะได้ speed สูงกว่าครับ
นี่ครับพิษเข้ามาแล้ว มันก็จะเป็นการสะสมสปีดเพื่อมาในทางตรงนี่แหละครับ
แล้วมาวัดกันทางตรงอีกทีครับหมอบได้หมอบ แม่ทางตรงหัวเหม่อแล้ว
โอ้ยขึ้นด้วยขึ้นด้วย
หัวเหม่อแล้วอรุณพงษ์ยังไง
ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วครับหัวเหมอ
หัวเหม่อแล้วอยู่ลายในครับอรุณพงษ์ต้องแก้เกมใหม่ ยังไงครับใครจะลึกกว่ากันใครจะลึกกว่ากันลึกพอกันแล้วคู่นี้ยังไง
โอ้โหได้ด้วย
ขึ้นไปได้ครับ
มาดูโค้งนี้ครับอรุณพงษ์เอาคืนไหม เสียบใน
ในเป็นของอรุณพงษ์บ้างแล้วในเป็นของยาเลี้ยวอย่าเลี้ยวเลี้ยวแล้วโดดโอ้ยโดดหน่อยนึงครับ
นั่นแหละ โดนหน่อยหนึ่งครับโอ้ต้องไปต่อแล้วครับตอนนี้อรุณพงษ์เกิดอะไรขึ้นครับรถหยุดเลย
หน้าซ้ายครับหน้าซ้ายที่โดนเกี่ยวเมื่อกี้น่าจะล้อแตกครับ เมื่อกี้ดูคู่ของสยามพันห้าไปแล้วตอนนี้สยามกรุ๊ปเอครับหนึ่งกับสองก็มาติดกันอยู่ตรงนี้แล้วนี่คือรอบสุดท้ายครับ
โอ้ยโมตีหยางวันนี้ฮอตจริงจริงๆแล้วฮอตทั้งคู่
แล้วเราเห็นโมที่หยางเสียบพวดมาดิอ้าวแล้วมีรถช้าด้วยครับโน้ตไว้
โมตีหยางจี้เข้ามาตรงนี้แล้วครับออกโค้งได้ก่อนหรือกว่า
ไม่พลาดทั้งคู่ครับถ้าอย่างนี้ยังไงครับเปิดมาเปิดไฟบอกเบรกหน่อยพี่ โน้ตไว้บอกใครจะเบรกแล้วก็เป็นโน้ตไว้ครับรับที่หนึ่งครับ
<laughs> หลบ โอ้โห
สยามรุ่นนี้ก็ไม่แผ่วเลย Group A กับพันห้าดูเดือดมาก
อย่างที่พี่ออสบอกว่าไม่ต้องร้อยถึงรุ่นใหญ่เลยรุ่นนี้ก็เดือดแล้วนะคะ
ทำทำถึงให้ชาวสงขลาได้ชมกันสุดๆเลยอ่ะ
ทำถึงจริงๆ โอเคมาค่ะ เดี๋ยวพาไปพูดคุยกับความรู้สึกหลังแข่งกันหน่อย ทั้งสองรุ่นเลย
ใช่ค่ะ มาค่ะ มาเริ่มกันที่สยามกรุ๊ป A นะคะ อันดับหนึ่งของเรานะคะ คุณกิติรัตน์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นไงคะ เมื่อเทียบผลการแข่งขันเมื่อวานกับวันนี้คือเรารู้สึกไง
โอ้วันนี้ก็ดีใจมากครับ ทีมงาน Making H Garage รวมถึงอู่พันธมิตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็น The Hub หรือหลาย ๆ อู่ช่วยกันเต็มที่ครับ รถก็เลยสมบูรณ์ครับ
เออเราคิดว่าวันนี้คือเกมยากง่ายไหมคะ เพราะว่าตอนที่ดูจากไลฟ์เนี่ยคือผลมันเปลี่ยนตลอดเวลาเลยอะค่ะ
ก็สนุกสนานครับ ก็มีการเปลี่ยนอันดับบ้างนะครับ ตอนตอนช่วงหัวนะครับครับ ก็สนุกดีครับ
ก็ถือว่าแฟนๆ ชาวสงขลามาให้กำลังใจ แล้วพี่ก็คือโชว์ลีลาเต็มที่
ครับ แฟน ๆ มากันเต็มสนามมาก ขอบคุณพี่ๆน้องๆชาวสงขลาและใกล้เคียงรวมถึงมาเลเซียด้วยนะครับครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ ยินดีด้วยนะคะ มาต่อกันที่อันดับ สอง เลยค่ะ นักแข่งจากต่างประเทศของเรา สวัสดีค่ะ Hello.
สวัสดีครับสวัสดีครับ
This is the first time that you'll be saying hi to all of the Songkhla fans. Can you give like a quick introduction about yourself?
Hi, my name is uh, Mo from Singapore. I'd like to thank the people of Songkhla and also P T Maxnitron for a great racing series, and thank you for welcoming uh, all the foreigners to this great country of Thailand.
โอเค ก็คือนี่นะคะ นักแข่งของเราชื่อมั่วนะคะ มาจากสิงคโปร์นะคะ เขาก็อยากจะขอบคุณแฟนๆ ชาวสงขลาที่ยืนเชียร์เขาเนี่ย มาตลอดการแข่งขันเลยนะคะ So how do you feel about the race today?
Uh, we started quite low, thirteenth position, but um, everyone is a very fair and experienced driver. So I'm lucky for that and I'm thankful, and they uh, raced very cleanly, so that allowed me to move up. Uh, so again, you know, I'd like to thank my team. I would like to thank Pum, Pinui, uh, my team uh, service as well, and of course, uh, Fix Film and my wife. Thank you for the support. Thank you, everyone. Thank you.
อ๋อ that's so sweet ก็คือคุณม่วนะคะ เขาบอกเขาเริ่มมาจากอันที่อันดับที่ สิบสาม แล้วมาจบอันดับที่ สอง เนี่ยก็คือถือว่า happy มาก ๆ แล้วนะคะ ก็อยากจะขอบคุณทีมงานทุกคน แล้วโดยเฉพาะภรรยาคนสวยด้วย โอเค say hi to all of the Songkhla fans โบกมือให้ ด้วยค่ะ โอเค congratulations again มาต่อกันที่อันดับ สาม นะคะ นักแข่งสาวสวยของเราชนันนิชา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะ เป็นไงบ้างคะ ความรู้สึกวันนี้
ตื่นเต้นเหมือนเดิมค่ะ
ตื่นเต้นเหมือนเดิมเกิดอะไรขึ้นบ้างในสนาม
ก็มันแคบเนาะแล้วรถก็ค่อนข้างเร็วค่ะ ก็สไตล์ผู้หญิงตื่นเต้นไว้ก่อน
Challenge มาก ๆ เลยใช่ไหมคะ แต่ว่า happy ไหมคะกับผลการแข่งขันวันนี้
happy ค่ะ ก็ทำดีที่สุดแล้วก็ตรงนี้ก็โอเคแล้วค่ะ
โอเคอะโบกมือหน่อยมีคนถ่ายรูปเต็มเลย โอเค ยินดีด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่รุ่นเอ่อสยามพันห้าเลยค่ะ
ทางนี้ค่ะทางนี้ทางนี้ ข้างหลังกำลังร้อนกันอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวคุยกับที่หนึ่งของเรากันก่อนเลยกับหมายเลข สามสิบสาม พี่เอปริวัติสวัสดีค่ะ ขอเสียงดังๆให้กับผู้ชนะของเราหน่อยแล้ววู้เป็นยังไงบ้างการแข่งขันในวันนี้ดุเดือดจนรอบสุดท้ายเลย
สนุกมากครับ เยี่ยมเลยครับ
ยังตื่นเต้นอยู่ไหมคือเก่งมากเลยกับรอบสุดท้ายทำได้ดีมากๆนะคะ มีอะไรฝากจะบอกฝากบอกกับแฟนๆชาวสงขลาบ้าง
ครับ พี่น้องชาวสงขลาครับ มาแข่งที่ที่สนุกมากเลยนะครับ เป็นกำลังใจเชียร์ให้ พี ที Maxnitron ด้วยนะครับ
อ่าเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามีลงใหม่อีกในปีหน้า เจอกันอีกนะคะฝากถึงแฟนๆอีกสักหนึ่งรอบ รอเจอกันอีกสักหนึ่งรอบ
ครับ ก็ปีหน้าครับติดตามเจอกันนะครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ ยินดีด้วยค่ะ ไปกันต่อกับที่สองหมายเลข สี่สิบสี่พ่อออสยังไง ยังไง หายไปแวบหนึ่ง
วันนี้สู้ไม่ได้ครับพี่เอแรงมากครับ
เอ้ยวันนี้พี่เอของแรงวันนี้พี่เอของแรง แล้วตอนที่หายไปนี่คือเกิดอะไรขึ้น
มันมีจังหวะแย่งกันแล้วรถเครื่องมันดับครับแล้วพยายามสตาร์ทครับประมาณ
อ๋อ
สามสี่ ครั้งมันถึงจะติดครับ
อ๋อ อ๋อ คือตอนแรกอะเราคิดว่าดับแล้วคือจะไม่ได้ไปต่อเลยแต่ว่าสตาร์ทติด อ๋อ ต้องรอไปต่อก็คือจบที่สองนะคะ วันนี้ยินดีด้วยนะคะ มีอะไรฝากบอกแฟนๆชาวสงขลาบ้าง
ครับ พี่น้องชาวสงขลาครับ พี่น้องชาวใต้ แชมป์ประจำปีครับ
เย้ ขอเสียงปรบมือได้กับแจมประจำปีค่ะ ยินดีด้วยค่ะ ไปกันต่อไปกันต่อกับที่สามหมายเลขเก้าน้องเอิร์กวสิทธิพลนะคะ เป็นยังไงบ้างวันนี้การแข่งขันของเรา
ก็วันนี้พลาดเยอะเลยครับ
พลาดเยอะแต่ก็ยังนี่ขึ้นมาถึงที่สามรู้สึกยังไงบ้าง ขอบคุณแฟนๆที่รอเชียร์กรี๊ดกันอยู่ข้างสนามหน่อย
ก็รู้สึกดีใจที่ยังไม่ได้เช็คอินที่สงขลาครับ แต่ก็ขอขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมเชียร์กันครับ ก็กำลังใจเยอะมากครับ
ขอบคุณนะคะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องเอิร์ธด้วยค่ะ